เรียงร้อยดวงดาราส่องประกายทั่วท้องนภาอานุภาพแห่งสายฟ้าสะบั้นความชั่วร้ายผนึกวิญญาณร้ายราชีที่แท้จริงอานัตแห่งจักรพรรดิฟังสนองรับอย่างรั้งรอจงฟังบัญชาข้า สว่างแล้ว ตามข้า Fantastic Compass เป็นอุปกรณ์ใช้เสริมพลังสินะตราบใดที่พลังยังคงอยู่พวกเราก็ยังมีโอกาส ฉันจะควบคุมพลังงานเอง รับทราบ ทุกท่านถอยไปก่อนเถอะ เฮ้ย ข้าจะใช้การนี้เพื่อปกป้องและปิดผนึกพื้นผิวเอาไว้ เผ่ายักษา จะต่อสู้เพื่อโลกใบนี้ แม่ทัพอาทาลัสประจันบาน ระวัง การเดินทางในครั้งนี้อาจมีอันตรายแต่เจ้าก็ยังตราจะไปให้ได้ข้าปกป้องรักษาที่แห่งนี้มากว่า100 ปีโดยไม่เคยทอดทิ้งจากไปไหน มีเพียงแค่รักษานิรนามเท่านั้นที่จะขอยินยอมจากท่าน เยอะ คือเป็นแบบนี้ต่อไปพลังของคุณก็จะ เฮ้ย เสียว มิดูเกียสเมื่อกี้ไปไหนมาหรือสหายยักษาเจ้าสับสนอีกแล้วสินะ บอกตั้งกี่ครั้งแล้วว่าข้าชื่อบูหยาง นักเวทที่ร่วมต่อสู้ในแชซึมกับเจ้าไง บัวหยาง บัวหยางเหรอ เจ้าคือบัวหยางและข้าคือใครกัน ข้าก็อยากเรียกเจ้าด้วยชื่อนั้นเช่นกันนั่นแหละมิฉะนั้นหากเราตกลงเห็นพ้องที่จะอยู่ที่นี่ร่วมกันแต่กระทั่งชื่อก็ยังเรียกไม่ออกเลย คงจะเป็นเรื่องน่าเสียดายมาก อยู่ที่นี่ ไม่ได้เจ้าต้องออกไป สหายยักษาอย่าพูดอะไรไร้สาระนะ พวกเราเตรียมตัวมาเพื่ออยู่ที่นี่ตลอดไปไม่ใช่เหรอ เอ้ยจะอย่ามาเสียใจทีหลังสิ ผนึกนั่นถูกทำลายไม่ได้เชียวนะ ผนึก อ๋อใช่เหรอ ข้าคือยักษาที่มาต่อสู้ในที่แห่งนี้ สหายสหายไม่เป็นไรใช่ไหม <laughs> ข้าบาดเจ็บขนาดนี้คงจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วล่ะ เหลือแค่พวกเราสองคนเจ้าห้ามตายเด็ดขาดเลยนะ วันนี้เนี่ยข้าเห็นคนในครอบครัวของตัวเองที่นี่ด้วยเหรอ เจ้าว่า ข้าเองก็เสียสติไปแล้วหรือเปล่า โอ้หยาง เจ้าอยากกลับบ้านหรือไม่ ข้าตัดสินใจไปแล้วว่าให้หลงโจอยู่บนดินแน่นอนว่าข้า ต้องอยากกลับบ้านอยู่แล้ว ข้าเองก็คงจะมีครอบครัวเหมือนกันสินะ หมายถึงพี่น้องหรือ ต้องมีอยู่แล้วสิ พี่น้องเหรอ นั่นสินะข้าคือใครและครอบครัวของข้าอยู่ที่ไหนกันนะ ข้า สหายเป็นไรไปอดทนไว้ ตอนนี้เหลือแค่พวกเราแล้ว เจ้าอย่าตายจากข้าไปนะ อาทารัส ใช่เจ้าหรือเปล่าอาทารัสอะไรกันความจำเจ้านี่มัน <coughs> ขอโทษที่ทำให้เจ้าต้องมาเห็นข้าในสภาพแบบนี้ สหายสหาย ดูสิ ทางนั้นมีคนด้วย คนพวกนี้ คือ ข้านึกออกแล้ว พวกเจ้าคือ พี่น้องเหล่านี้คือคนที่มารับข้านะโอหยาง เจ้าฟื้นคืนสติแล้วหรืออย่างน้อยก็บอกชื่อของเจ้าให้ข้ารู้ทีเถอะ พี่ใหญ่ พี่โบซาเซียส เย้โบซาเซียส โบซาเซียส ข้า ชื่อโบซาเซียส ซึ่งมีความหมายว่าชีวาเพียงชั่วพริบตาสร้างสรรค์สิ่งพร้อมสละสิ้น ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สายโยนาระสวัสดีครับ